โครงการ ออริจิน บางมด-พระราม 2 ตั้งอยู่บนถนนพระรามสอง ใกล้ซอยพระรามสอง สามสิบหก แขวงบางมด เขตจอมทอง กรุงเทพมหานครค่ะ ใกล้ทางด่วนดินแดงดาวคะนอง และสะพานภูมิพล หนึ่งสอง สามารถเดินทางเข้าสู่ย่านพระรามสาม สาทร พระประแดง และไปสมุทรสาครได้อย่างสะดวกค่ะ ขณะเดียวกันก็เชื่อมต่อกับพื้นที่โซนอื่นๆได้ด้วยถนนกาญจนาภิเษก รวมทั้งถนนสายหลักอื่นๆ เช่น ถนนพุทธบูชา ถนนประชาอุทิศ ถนนบางขุนเทียนชายทะเล เอกชัยบางบอน และดาวคะนองเป็นต้นค่ะ ด้านสิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า เซ็นทรัลพระรามสอง บิ๊กซีพระรามสอง เทสโก้โลตัสบางปะกอก โฮมโปรพระรามสอง อินเด็กซ์มอลล์ ตลอดจน คอมมูนิตี้มอลล์อย่างเดอะไบรท์พระรามสอง เมเจอร์ฮอลลีวูด และสถานพยาบาล ทั้งโรงพยาบาลนครธน โรงพยาบาลพระรามสอง โรงพยาบาลบางปะกอกเก้าอินเตอร์เนชั่นแนล และโรงพยาบาลบางมด รวมถึงสถานที่ติดต่อราชการ สำนักงานเขตบางขุนเทียน และสำนักงานเขตบางมดค่ะ บนพื้นที่โครงการกว่า สอง ไร่ พัฒนาเป็นคอนโดมิเนียม High-Rise สูง สิบเก้า ชั้น จำนวน สามร้อยหกสิบเจ็ด ยูนิต ที่โดดเด่นในการออกแบบตัวอาคารพักอาศัย ให้ตอบสนองความต้องการของคนเมือง พร้อมจัดเต็ม Facility ส่วนกลางแบบคอนโดชั้นดีในเมือง ทั้งสระว่ายน้ำ ฟิตเนส สวนหย่อมขนาดใหญ่ ลู่วิ่งในสวน มุมอ่านหนังสือพร้อม Wi-Fi ห้องสมุดและสวนพักผ่อนแบบสกายการ์เด้น ที่นี่มีระบบรักษาความปลอดภัย นอกจากจะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแล้ว ยังมีกล้อง ซี ซี ที วี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังควบคุมการเข้าออกอาคาร ด้วยระบบคีย์การ์ด Access แบบล็อกชั้นอีกด้วยค่ะ สำหรับห้องชุดในโครงการ มีขนาดพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ ยี่สิบหกถึงหกสิบ ตารางเมตร เป็นแบบ Fully Furnished พร้อมเข้าอยู่ ในราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท โดยมีแบบห้องให้เลือกดังนี้ แบบ หนึ่ง ห้องนอน Standard ขนาด ยี่สิบหกจุดห้า ตารางเมตร แบบ สอง ห้องนอน Combine ขนาด ห้าสิบหก ตารางเมตร สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์สอง แปดสี่ศูนย์ สองสองแปดแปด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ออริจินคอนโดรามาสอง ดอท คอม